เรียบๆง่ายๆเมนูแรกของผมนะครับผมจะทำเค้กชิ้นเล็กๆนะครับมีชื่อว่า Financier นะครับ Financier ปกติแล้วเนี่ย เขาจะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมนะครับแต่วันนี้ผมเปลี่ยนมาใช้เป็นพิมพ์วงกลมเล็กๆนะครับเราทาเนยแล้วก็ โรยแป้งลงไปนะครับแต่ในวันนี้แทนที่ผมจะทำ Financier แบบปกติจะทำให้เป็นแบบเค็มนะครับก็คือเป็นของคาวนั่นเองนะครับสามารถรับประทานกับซุปกับสลัดได้นะครับเราจะทำ Financier มะกอกดำและแฮมนะครับ แล้วครับเดี๋ยวเราค่อยๆมาเริ่มกันเลยดีกว่าถามว่าทำไมมะกอกดำต้องบอกว่ามะกอกดำเนี่ยนอกจากว่าเป็นอาหารนะครับผลผลิตจากธรรมชาติที่มีรสชาติที่ดีแล้วเนี่ยก็ยังมีความอร่อยแล้วก็มีประโยชน์คุณค่าทางโภชนาการด้วยนะครับและเวลาที่เราเสิร์ฟกับซุปเสิร์ฟกับสลัดอะไรเงี้ยนะครับก็จะเข้ากันได้ดีหลายๆคนก็จะคิดถึงมะกอกดำเวลาที่เราทานพวกขนมปัง แบบอิตาเลียนนะครับประเภทพวกโฟกาเซียนะครับวันนี้เรามาทำเป็นเค้กชิ้นเล็กๆแต่เป็นเค้กขาวสไตล์ฝรั่งเศสที่เรียกว่า Financier กันบ้างนะครับเอามะกอกดำออกมาเตรียมไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับ ส่วนประกอบต่อมานะครับเราก็มีแป้งนะฮะ สูตรนี้เราใช้ผงฟูนะครับประมาณ1ช้อนชา กับอีกครึ่งหนึ่งครับ นำมาล่อนให้เข้ากันดีครับ ล่อนให้เข้ากันดีนะครับแล้วก็ใส่เกลือตามลงไปครับครึ่งช้อนชา ผสมให้เข้ากันครับ ผงอัลมอนด์ป่นครับ นะครับเราก็ผสมกันนะฮะส่วนประกอบก็จะออกมาเป็นอย่างนี้พักไว้ก่อนนะครับสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของ Financier ก็คือว่าเนยเนี่ยครับเราต้องนำไปตั้งไฟก่อนครับแล้วก็ละลายให้เขามีสีน้ำตาลอ่อนๆครับ เนื่องจากเป็น Financier แบบขาวนะฮะผมใส่ใบไทม์ด้วยนะครับใบไทม์ก็จะมาเป็นก้านๆแบบนี้เราลูดครับนี่นะฮะ เนยของพลเริ่มมีสีน้ำตาลอ่อนๆแล้วนะครับเราจะค่อยๆกรองเขาเบาๆนะครับผมเปลี่ยนภาชนะนิดนึง เนื่องจากว่าการเปลี่ยนภาชนะเนี่ยจะทำให้ เนยเขาเย็นตัวลงได้เร็วขึ้นครับขั้นตอนต่อมานะครับเราจะแยกไข่ขาวไข่แดงครับก็ใช้ไข่ทั้งหมด3ฟองนะครับ ในส่วนประกอบของไข่ขาวนะครับเราจะตีขึ้นให้ฟูครับ ใส่ cream of tartar นะครับลงไปเล็กน้อย พอเลยนิดเดียวฟูแล้ว สำหรับตัวส่วนประกอบของไข่แดงนะครับ ผมใส่น้ำตาลทรายลงไปประมาณสักครึ่งช้อนชาครับนะฮะพอใส่แล้วเนี่ยอย่าพักไว้นะครับต้องตีเลยครับเดี๋ยวผิวของไข่แดงจะไหม้ หลังจากนั้นนะครับเราใส่เนยนะฮะต้องอุ่นๆหน่อยนะครับอย่าร้อนมากนะครับดังนั้นพลจะค่อยๆรินลงไปครับ พอแล้วนะครับใส่ส่วนประกอบของแห้งลงไปครับ ไม้พายนะครับ คนให้เข้ากัน ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะผมใส่หมูแฮมลงไปเล็กน้อยนะครับ ส่วนประกอบจะหนักๆแบบนี้ครับเราใส่ไข่ขาวลงไปครับใส่ลงไปทีละประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้ครับเพื่อให้ส่วนประกอบเบาลงนะครับพอส่วนประกอบของเราเบาลงแล้วก็ใส่ไข่ขาวที่เหลือลงไปทั้งหมดเลยครับ เอาละครับเราก็ได้ส่วนประกอบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่พิมพ์ครับ นำเข้าอบเป็นเวลา 12 นาทีที่ไฟ 180 องศาครับ อยากให้มาอยู่ในห้องครัวของพลจังเลยนะครับ นอกจากได้ เห็นหน้าตาของอาหารสวยๆแล้วนะครับคุณต้องบอกว่ามีอีกมิติหนึ่งนะครับที่คุณจะต้องหลงรักเมนูนี้อย่างแน่นอน กลิ่นหอมมากครับเดี๋ยวเราจะพักให้เย็นลงเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นเมนูที่เรียบง่ายทำไม่ยากนะครับแต่ก็มีเสน่ห์ Financier ในรูปแบบของเมนูคาวนะครับที่คุณผู้ชมสามารถนำไปรับประทานกับซุปก็ได้สลัดก็ได้นะครับและนี่ก็คือเมนูที่ผมภูมิใจมากครับ Financier มะกอกและแฮมครับ แฟนๆ YouTube ครับไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงหรือสูตรสร้างสรรค์แม้แต่สักสูตรเดียวง่ายๆครับเพียงแค่กด subscribe ตรงนี้ครับ